ในที่สุด เสือใบจอมโจรซึ่งเป็นอาชญากรหมายเลขหนึ่งก็หลงกลเสือแห่งกองปราบพิเศษด้วยอุบายอันลึกซึ้งของร้อยตำรวจเอกประทีปปรียากรจึงสามารถจับกุมเสือใบโดยละม่อมซึ่งทางการตำรวจถือว่าเป็นการกระทำที่กล้าหาญและเป็นความชอบพิเศษ รูปถ่ายของเสือใบปรากฏอยู่ในหน้าหนังสือพิมพ์ทุกฉบับพร้อมด้วยประวัติของเขาซึ่งทำให้ประชาชนผู้สนใจเรื่องนี้นึกไม่ถึงว่าขุนโจรผู้ยิ่งใหญ่กว่าจอมโจรทั้งหลายจะเป็นคนที่มีอดีตการอันรุ่งเรืองมาแล้ว เขาคือเรวัต วิชุประภาอดีตข้าราชการชั้นเอกของกระทรวงมหาดไทยเป็นนักเรียนนอกที่สำเร็จวิชาเอนจิเนียร์จากประเทศอังกฤษเมื่อราวต้นปีพุทธศักราช 2489 เรวัตข้าราชการหนุ่มผู้มีอนาคตแจ่มใสผู้นี้ในแวดวงราชการนั้นได้ใช้ปืนพกยิงภรรยายอดรักของเขาตายคาที่เพราะหล่อนได้ทำลายเกียรติยศของเรวัตด้วยการประพฤตินอกใจเรวัตได้หลบหนีไปจากบ้านในคืนวันนั้นตำรวจพยายามสืบหาตัวเขาเรื่อยๆบัดนี้ความจริงได้เปิดเผยขึ้นแล้วเสือใบคือเรวัตนั่นเองเขาได้สารภาพกับตำรวจโดยละเอียดเขาหนีไปอยู่ลพบุรีซึ่งคนรับใช้เก่าแก่ของเขาคนหนึ่งได้ไปตั้งถิ่นฐานทำมาหากินที่นั่นเรวัตเห็นว่าเขาได้สูญเสียซึ่งเกียรติยศและตำแหน่งหน้าที่ทางราชการไปแล้วเขาควรใช้ชีวิตของเขาที่มีอยู่ด้วยความหวาดระแวงตำรวจให้โลดโผนผจญภัยเป็นประโยชน์แก่พี่น้องที่ยากจนทั้งหลายดังนั้นเรวัตจึงตั้งตนมั่วสุมกับบรรดาพวกโสนทุจริตในลพบุรีโดยใช้เงินหว่านโปรยแล้วตั้งตนเป็นหัวหน้าขนานนามตัวเองว่าเสือใบเปิดฉากการปล้นครั้งแรกราวเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2489 เพราะเสือใบเป็นผู้ที่ได้รับการศึกษาสูงมีปฏิภาณยอดเยี่ยมมีแผนการละเอียดสุขุมการปล้นจึงได้รับความสำเร็จทุกคราวไปประกอบทั้งความกล้าหาญและเยือกเย็นไม่หวั่นไหวในเหตุการณ์ในด้านร้ายที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า เขาเป็นเจ้าพ่อลพบุรีเขาเป็นมิ่งขวัญคนจนทั้งหลายเหยื่อทุกรายของเขาจะต้องเป็นเศรษฐีสงครามหรือผู้รีดนาทาเร้นคนจนผู้ที่ตั้งอยู่ในสุจริตธรรมแล้วถึงแม้จะร่ำรวยสักเพียงใดก็ไม่เคยมีชื่ออยู่ในบัญชีเสือใบเลย เป็นเวลาเกือบ1 สัปดาห์ที่บรรดาหนังสือพิมพ์ได้ลงข่าวเกี่ยวกับเรวัตหรือเสือใบเขาถูกส่งตัวไปฝากขังที่กองเรือนจำระหูโทษอัยการกำลังรวบรวมหลักฐานและตรวจดูสำนวนการสอบสวนของตำรวจเพื่อจะได้ยื่นฟ้องเรวัตเป็นจำเลยในคดีต่อไป ที่เรือนจำของกองระหูโทษเสือใบถูกคุมขังอยู่ในห้องซึ่งจัดไว้โดยเฉพาะสำหรับผู้ต้องหาในคดีอุกฉกรรจ์ โชติกับชินเป็นชายฉกรรจ์วัยหนุ่มสองพี่น้องซึ่งถูกกล่าวหาในคดีปล้นและฆ่าเจ้าทรัพย์ที่พระโขนงถูกขังรวมอยู่กับเสือใบด้วยทั้งสามถูกพันธนาการด้วยตรวนขนาดใหญ่ประตูห้องขังก็มั่นคงแข็งแรงลูกกรงแต่ละซี่ขนาดหัวแม่มือโชติกับชินบูชาความกล้าหาญและน้ำใจที่เพียบพร้อมไปด้วยความเมตตากรุณาต่อคนจนของเสือใบมานานแล้วเพราะฉะนั้นพอเสือใบถูกส่งมาร่วมห้องกับเขาในวันแรกสองพี่น้องก็ฝากตัวเป็นลูกน้องเสือใบทันที 7 วันในกองระหูโทษสามเสือใช้เวลาปรึกษาหารือเรื่องหลบหนีออกนอกคุกแต่โชติกับชินไม่หวังสักนิดว่าจะมีช่องทางหนีไปได้ ข้าว่าเมื่อมีความพยายามก็ต้องสำเร็จ เสือใบพูดกับสองพี่น้องอย่างนี้เราต้องหนีไอ้น้องชายถ้าไม่หนีไม่ช้าเราถูกศาลประหารชีวิต เย็นวันหนึ่งพัสดีเรือนจำสั่งให้ผู้คุมนำเสือใบและโชติกับชินออกมาเดินรอบๆเรือนจำเสือร้ายทั้งสามแทนที่จะได้รับความสุขกลับต้องทรมานในการลากโซ่ตรวนไปตามถนนบรรดานักโทษเพิ่งมีโอกาสได้เห็นหน้าเสือใบถนัดเขาต้องเป็นเป้าสายตาพวกเพื่อนนักโทษจำนวนนับพันทุกคนมองเขาอย่างชื่นชมบางโห่ร้องเกลียวกราวเสียงตะโกนเรียกเสือใบพี่ใบดังแซดไปหมด ขณะผ่านโรงงานช่างไม้ขุนโจรแลเห็นชายหนุ่มในเครื่องแบบผู้คุมคนหนึ่งรูปร่างสูงใหญ่จ้องมองดูเขาอย่างตื่นตะลึงเสือใบจำได้ดีว่าเขาคือดวงเขาเคยเป็นคนขับรถยนต์เก่าแก่ของเขามาแต่ก่อนเมื่อเขาเป็นเรวัตวิชุประภาข้าราชการชั้นเอกแห่งกระทรวงมหาดไทย คุณเรวัตดวงตะโกนลั่นวิ่งเหยาะๆเข้ามาหาเขา คุณเรวัตเหรือครับนี่พูดจบก็ยกมือไหว้เขาเสือใบพยักหน้าข้าเองดวงก็คงแปลกใจมากสิที่ข้าเป็นเสือร้าย ผู้คุมที่คุมเสือใบกับสองพี่น้องรีบกล่าวห้ามดวงทันทีเฮ้ยดวงเจ้านายห้ามไม่ให้ใครพูดกับเสือใบเว้ยถอยออกไปไอ้เกลอเดี๋ยวกันจะพลอยเดือดร้อนไปด้วยโธ่เสือใบคุณเรวัตนายเก่าข้าเองแล้วเขาก็มองดูเสือใบด้วยสายตาแสดงความเคารพนอบน้อมโธ่ผมไม่นึกเลยครับคุณจะเป็นเสือใบผมป่วยไป7 วันเพิ่งมาทำงานวันนี้เอง ผู้ควบคุมเสือใบชักฉิวเพื่อนร่วมงานของเขาเชื่อกันบ้างสิว่าดวงแล้วกันเอ็งไม่เข้าใจภาษาคนหรือไง ดวงไม่กล้าพูดอะไรถอยหลังออกห่างเสือใบสายตาของบ่าวกับนายประสานกันเสือใบใช้อิริยาบถแทนคำพูดเขาสะบัดหน้าไปทางขวาแล้วหลีตาพลางพยักหน้าช้าๆดวงพยักหน้าตอบและยิ้มให้เขาก่อนเลี่ยงไปจากที่นั่น พอพบค่ำฟ้าก็พยับฝนพายุพัดรุนแรงน่ากลัวต่อจากนั้นฝนก็เทลงมาอย่างหนาเม็ดเสียงฟ้าคะนองเสียงลมเสียงฝนดังตลอดเวลา แสงไฟฟ้าห้าแรงเทียนเหนือเพดานห้องขังส่องสว่างสลัวสลัวเสือใบกับเพื่อนยากทั้งสองนั่งสนทนาการเรื่องแหกคุกหลบหนีไปสู่อิสรภาพ เราไม่หมดหวังได้น้องชายใบพูดยิ้มยิ้มดวงของข้าเข้าใจความหมายมันคงช่วยข้า ชินเสือร้ายรุ่นหนุ่มพูดขึ้น ฉันสองคนขอเป็นช้างเท้าหลังถ้าเรารอดไปจากละหูโทษได้ฉันกับพี่โชติจะขอติดสอยห้อยตามพี่ใบไปด้วยโชติจุปากเมื่อเห็นเงาตะคุ่มของใครคนหนึ่งสามสหายยุติการสนทนาลงชั่วขณะใครคนนั้นวิ่งมาที่ประตูและโดยรวดเร็วเขายัดห่อผ้าขาวห่อหนึ่งเข้ามาในลูกกรงดวงเสือใบอุทานด้วยความดีใจช่วยดึงห่อผ้าเข้ามาในห้องคนขับรถยนต์เก่าแก่ของเสือใบไม่ได้พูดอะไรกับเขาแม้แต่คำเดียวรีบหลบไปจากหน้าห้องขังทันทีเพราะถ้าเขามัวโอเอผู้คุมซึ่งนั่งสับประงกอยู่กับเก้าอี้และเห็นดวงส่งห่อของเขาในห้องขังดวงอาจถูกยิงตายก็ได้ แววตาเสือใบวาวโลดไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาจะปิติยินดีสักเพียงใดโชคของเราและโชคไอชินห่อนี้ต้องเป็นเครื่องมือช่วยเราแหกคุก <laughs> ถ้ารอดตายข้าจะพาเองกลับไปหลังข้าที่ลพบุรีคนของข้ายังซื่อสัตย์ต่อข้าเสมอแต่ว่าข้าจะไปเล่นงานเจ้าเสือแห่งกองปราบมันเสียก่อนมันไม่มีศีลมีสัตย์ต่อความเมตตากรุณาของข้ามันทำให้ข้าเสียกลมันเพราะฉะนั้นเจ้าร้อยตำรวจเอกประทีปมันต้องตายด้วยมือข้า เลื่อนห่อผ้าไปทางมุมมืดแล้วเสือใบก็แก้ห่อออกอย่างระมัดระวังในห่อมีปืนพก3กระบอกเป็นรีวอลเวอร์9 มม 1กระบอกและบราวนี่1กระบอกเมาเซอร์ขนาดเล็ก1กระบอกปืนทั้ง3กระบอกนี้ดวงผู้เป็นเสือเก่าได้ใช้ความสามารถของตนขโมยจากบ้านพัสดีเรือนจำนอกจากปืนยังมีเลื่อยตัดเหล็กขนาดกระทัดรัดธนบัตรอีก1ปึกบุหรี่1ซองไม้ขีด1กลักและจดหมายสั้นๆบอกช่องทางหลบหนี ถึงแม้เสือใบเป็นผู้มีอารมณ์เยือกเย็นไม่หวั่นไหวในเรื่องที่ควรดีใจหรือเสียใจแต่เขาก็ตื่นเต้นไม่น้อยเมื่อเห็นปืนพกและเลื่อยตัดเหล็ก ดวงเอ้ยเอ็งดีต่อข้ามากเอ็งยังนึกถึงข้าวแดงแกงร้อนของข้าข้าจะไม่ลืมบุญคุณของเอ็งครั้งนี้เลย เขาลำพันเบาๆส่งปืนพกให้เพื่อนร่วมใจคนละกระบอกหลังจากตรวจดูกระสุนปืนแล้วเก็บไว้น้องชายนัดหนึ่งหมายถึงชีวิตคนหนึ่งเราต้องเสี่ยงโชคเอาชีวิตเราเป็นเดิมพันถ้าพลาดพลั้งเราก็ต้องตายแต่ถ้าเราไม่หนีเราก็ต้องถูกประหารชีวิตยังไม่มีปัญหาสูบบุหรี่ให้สบายใจเถอะวะดูเหมือนระฆังเพิ่งตีหนึ่งเมื่อสักครู่นี้เองโชติยิ้มแค่นๆ ฝนคงยังไม่หยุดตกง่ายๆนะพี่ใบ มันคงพรำจนรุ่งสว่าง พูดจบเขาก็เปิดซองบุหรี่รีคาสเทิลออกมาแจกให้โชติและชินสามเสือรู้สึกใจเต้นระทึกพวกเขากำลังทำงานที่เสี่ยงอันตราย เสียงระฆังในเรือนจำตีกังวานสองครั้งฝนซาไปบ้างแล้วแต่ยังพรำอยู่เช่นนั้นเสือใบกับเพื่อนร่วมตายทั้งสามใช้เวลาเกือบชั่วโมงเลื่อยตรวนออกคงเหลือแต่วงแหวนที่สวมข้อเท้าความยากลำบากอยู่ที่การเลื่อยกุญแจเยลล็อกขนาดใหญ่ซึ่งต้องลอดออกไปนอกลูกกรงซึ่งเสือใบลงมือทำการเองในที่สุดเมื่อลอดมือออกไปได้เยลล็อกก็ขาดออกจากกันด้วยอำนาจเลื่อยตัดเหล็กสามสหายตั้งถอนใจเฮือกใหญ่ราวกับนัดกันไว้โชติกับชินตื่นเต้นกระทั่งร่างกายเขาสั่นสะท้านใบหน้าซีดเผือดผิดปกติถ้าผู้คุมเห็นเข้าแน่ละมันต้องหมายถึงชีวิตไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งเร็วอย่าชักช้าน้องชายโชคเป็นของเราแล้วเสือใบค่อยๆเปิดประตูออกเดินนำหน้าพาเพื่อนร่วมตายออกไปจากห้องคุมขังทุกคนกระชับปืนพกมั่นไว้ในมือผู้คุมเดินเลี้ยวมุมเฉลียงโผล่มาพอดีสามเสือใจหายวาบส่วนผู้คุมหยุดชะงักตกตะลึงไปชั่วขณะเฮ้ย ผู้คุมอุทานเพราะความตกใจกระชากปืนพกออกจากซองความจำเป็นทำให้เสือใบต้องประหารผู้คุมเคราะห์ร้ายเสือใบกระดิกนิ้วเหนี่ยวไกปืนทันทีเสียงระเบิดกระสุน9 มม.ดังลั่น 3-4 นัดผู้คุม2คนไล่กวดติดมาโชติหันไปยิงขู่อีกหนึ่งนัดจนได้ผลผู้คุมหยุดชะงักและความโกลาหลอลหม่านก็เกิดขึ้นทั่วกองลหุโทษเสียงนกหวีดเสียงแหลมเสียงผู้คุมตะโกนบอกกันให้ช่วยกันจับเสือใบอาศัยความมืดตามชายคาตึกนำหน้าพาเพื่อนวิ่งไปด้านตะวันตกในจดหมายของดวงบอกว่าเขาเตรียมบันไดไม้ไผ่สำหรับพาดกำแพงคุกไว้ให้แล้วซ่อนอยู่ทางหลังโรงครัว ทันใดนั้นเองเสียงไซเรนนั้นเป็นสัญญาณบอกให้ทราบว่านักโทษหลบหนีหรือเกิดการจลาจลก็ดังครวญครางขึ้นเป็นห่วงๆเสือใบบีบแขนโชดแน่นทั้งสามซ่อนตัวอยู่ข้างโรงครัวอย่าตกใจโชดลูกปืนเรายังเหลือเราสามคนตายแน่แต่ก่อนจะตายเราต้องใช้ลูกปืนให้เป็นประโยชน์พยายามหาบันไดให้พบเสี่ยงชีวิตครั้งสุดท้าย ฟ้าแลบแป๊บหนึ่งทั้งสามคนเห็นผู้คุมวิ่งกันพลานชินตาไวและเห็นบันไดวางอยู่บนดินห่างจากเขาประมาณ20 เมตรก็ชี้มือบอกเสือใบทันที นอนบันไดอยู่โน่นพี่ใบพอขยับจะออกวิ่งไฟฟ้าเดินทางที่ป้อมเหนือกำแพงคุกก็ถูกฉายกลาดมาสามเสือรีบหมอบฟุบลงกับพื้นดินทันทีแต่ตำรวจยามมองเห็นเสียก่อนสเตนของตำรวจเริ่มแผ่เสียงกึกก้องป้อมหนึ่งและอีกป้อมหนึ่งช่วยกันระดมยิงมาราวกับห่าฝนพวกผู้คุมไม่กล้าวิ่งเข้ามาเพราะเกรงจะถูกกระสุนพวกเดียวกันกระสุนสเตนถูกดินกระจุยกระจายหลายต่อหลายนัดเฉียดศีรษะสามเสือไปอย่างหวุดหวิด เร็วหนีเข้ากำบังมุมตึก เสือใบบงการทั้งสามรีบลุกขึ้นวิ่งฝ่ากระสุนสเตนไปทางมุมตึกพัสดุกระสุนนัดหนึ่งถูกหลังโชดทะลุออกข้างหน้าโชดผงะหงายล้มลงกลางดินใต้คาที่เสือใบกระชากชินหลบเข้าที่กำบังไอ้เพื่อนยากตำรวจหน้าเรือนจำจะแห่เข้ามาจับตายเรา 2-3 นาทีนี้เสี่ยงชีวิตเถอะวะวิ่งไปที่บันไดยกขึ้นพาดกำแพงด้านนี้ ชินขวัญเสียเสร็จแล้วร่างเขาสั่นเหมือนลูกนกเสือใบยกโค้ดรีวอลเวอร์ยิงขึ้นไปบนป้อม2 นัดยังผลให้ตำรวจยามต้องรีบหมอบฟุบลงกำบังกระสุนทันทีทั้งที่เขามีสเตนอยู่ในมือแล้วสองเสือก็พากันวิ่งมาที่บันไดสเตนอีกป้อมหนึ่งเริ่มยิงมาอย่างดุเดือดเสียงปืนสนั่นหวั่นไหวไซเรนยังครวญครางอยู่พอเสือทั้งสองก้มลงหยิบบันไดกระสุนสเตน 3-4 นัดก็ถูกหน้าอกชินทะลุหลังเขาล้มลงฟุบทันทีพี่น้องสองเสือสิ้นชีวิตไปแล้วเสือใบหมอบตัวลงแนบพื้นกลิ้งตัวเข้าหาที่กำบังและยิงโต้ตอบเสื้อกางเกงเขาเปื้อนโคลนเลอะเทอะไปหมด คุณโจรขบกรามแน่นมองดูศพเพื่อนยากด้วยความรักและอาลัยกระสุนเขายังเหลืออีกเพียง3 นัดเสือใบตัดสินใจลุกขึ้นเผ่นแผ่วขึ้นบนตึกพัสดุท่ามกลางหากกระสุนสเตนของตำรวจยามบนป้อมที่ระดมยิงเขาพวกตำรวจสถานีตำรวจนครบาลลหุโทษราว20 คนได้เข้ามาในเรือนจำแล้วพร้อมอาวุธครบมือเสียงนายตำรวจตะโกนสั่งลูกน้องให้ล้อมเสือใบดังแว่วมาแต่ไกลจอมโจรยกมือเสยผมหายใจถี่เขาแลเห็นปี๊บน้ำมันปี๊บหนึ่งตั้งอยู่ข้างประตูก็วิ่งเข้าไปพิจารณาดูแล้วจอมโจรก็ยิ้มออกมาได้ มันคือน้ำมันเบนซินซึ่งมีเหลืออยู่ครึ่งปี๊บสำหรับใช้งานในโรงพิมพ์ของกองลหุโทษและเจ้าหน้าที่พัสดุไม่ได้เก็บเข้าคลังความคิดปัจจุบันทันด่วนเกิดขึ้นแก่เสือใบทันทีเขายกปี๊บราดน้ำมันลงบนพื้นจนทั่วล้วงกระเป๋าหยิบไม้ขีดออกมาจุดพอประกายไฟไม้ขีดแลบขึ้นตำรวจก็ช่วยกันระดมยิงมาที่เสือใบกระสุนนัดหนึ่งถากไหล่ขวาเขาทำให้จอมโจรรู้สึกเสียวปลาบแต่เพลิงก็ลุกพลึบขึ้นแล้วลุกลามสว่างโรจน์ด้วยอำนาจเบนซิน เสือใบกระโจนลงจากห้องพัสดุวิ่งฝ่าฝนและความมืดไปทางโรงงานช่างไม้ภายในบริเวณกองเรือนจำและหูโทษเต็มไปด้วยความสับสนอลหม่านเพลิงลุกโชติช่วงแดงฉานแลบเข้าไปในห้องพัสดุเบนซินได้ไฟก็คะนองฤทธิ์พวกตำรวจและผู้คุมตะโกนกู่หากันเสือใบกระโจนข้ามราวลูกกรงวิ่งลับไปในความมืดเสียงสเตนคำรามไล่หลังมาบุดหวิดจะจบชีวิตเสือร้ายทันใดนั้นเสียงระเบิดก็ดังขึ้นสนั่นหวั่นไหวเบนซินประมาณ20ปี๊บในพัสดุเกิดระเบิดขึ้นเพราะทนความร้อนไม่ได้คราวนี้ตัวตึกพัสดุก็เป็นเหยื่อพระเพลิงลุกลามถึงหลังคาพัสดีสั่งปล่อยนักโทษที่มีความประพฤติเรียบร้อยให้มาช่วยกันดับไฟการจลาจลเกิดขึ้นแล้วบรรดานักโทษตั้งรักชีวิตตนเพราะกลัวจะถูกเผาทั้งเป็นเขาก็พยายามทำลายประตูห้องขังตะโกนด่าผู้คุมให้ปล่อยเขาตำรวจประจำกองและหูโทษต้องทำงานอย่างหนักทุกห้องคุมขังมีผู้คุมและตำรวจยืนเตรียมพร้อมที่จะปราบการจลาจลเสือใบยังวิ่งวนเวียนอยู่ในคุกอันกว้างใหญ่และตำรวจก็ติดตามมาอย่างไม่ลดละเสียงสเตนก็ยังดังอยู่ตลอดเวลาถ้าไม่ได้ความมืดช่วยกำบังเขาแล้วขุนโจรคงเป็นเหยื่อกระสุนปืนตำรวจ เขาหยุดยืนอยู่ที่มุมตึกแห่งหนึ่งจอมโจรหายใจถี่เร็วแสดงความเหน็ดเหนื่อยในเวลาเดียวกันนั้นเองนายสิบตำรวจคนหนึ่งได้เดินตรงมาทางเขามือถือสเตนกระชับมั่นรีวอลเวอร์ของเสือใบก็พร้อมจะส่งกระสุนออกจากลำกล้องเด็ดชีพเจ้าพนักงานผู้นี้แต่ตำรวจมองไม่เห็นเขาเขาหยุดยืนกวาดสายตามองไปรอบๆแล้วหันหลังให้เสือใบ เหมือนกับพยัคฆ์ร้ายตัวยงเสือใบกระโดดพรวดเข้าหาผู้พิทักษ์สันติราษฎร์พร้อมประเคนด้ามปืนพกลงกลางศีรษะผู้เคราะห์ร้ายเต็มแรงเหยื่อของเสือใบสิ้นสติสมประดีขุนโจรลากตัวสิบตำรวจตรีหนุ่มเข้าไปหลังกองไม้ความตื่นเต้นยินดีบังเกิดแก่เขาจนสุดที่จะประมาณร่างของเสือใบกับตำรวจผู้นั้นมีขนาดเท่าๆกันเขามีหวังลอบหนีออกจากคุกยังลอยนวลแล้ว อีก15นาทีต่อมาไฟฟ้าภายในบริเวณเรือนจำก็ดับพรึบลงด้วยการกระทำของเสือใบซึ่งอยู่ในเครื่องแบบ10ตำรวจตรีความมืดทำให้เสือใบสามารถปรากฏตัวในหมู่พวกตำรวจและผู้คุมแยกย้ายกันออกค้นหาเสือใบทุกซอกทุกมุมขุนโจรถือสเตนเตรียมพร้อมเขาวิ่งอ้อมมาทางหน้าเรือนจำแกล้งยิงปืนขึ้น 4-5 นัดแล้วเสือใบก็มาถึงประตูชั้นในพวกผู้คุมหลายคนยืนคุมเชิงอยู่คนหนึ่งกำลังจุดตะเกียงรั้วเร็วเปิดประตูที่ผู้หมวดใช้ไปเอาระเบิดน้ำตาที่โรงพักไอ้ใบหนีเข้าไปซ่อนที่โรงช่างไม้ผู้คุมไม่ได้เฉลียวใจนึกว่าผู้ที่อยู่ในเครื่องแบบนายสิบตำรวจผู้นี้คือเสือใบจอมโจรเขาก็เปิดประตูให้ทันทีแต่พอเสือใบออกพ้นประตูด้านในไฟฟ้าเดินทางของยามประตูนอกดวงหนึ่งฉายกลาดมาที่หน้าเขามันสว่างพอมองเห็นหน้าเสือใบอย่างถนัดผู้ช่วยพัสดีสะดุ้งเฮือกรีบกระชากปืนพกออกจากกระเป๋ากางเกง ไอ้ใบ ก่อนที่พาราเบลัมในมือผู้ช่วยพัสดีจะทำงานสเตนของเสือใบก็แผดเสียงคำรามลั่นเห็นประกายไฟแลบจากปากกระบอกผู้คุมสองคนกับผู้ช่วยล้มหวบลงทันทีสามชีวิตสิ้นสุดลงด้วยมือเสือร้ายและโดยไม่รอช้าเสือใบถอดกลอนประตูออกบริเวณภายนอกเรือนจำไม่มีใครเลยเขาวิ่งตรงมานอกถนนใหญ่หลบเข้าชายคาตึกแล้วเดินเรื่อยมาทางสำราญราษฎร์อิสรภาพกลับคืนมาเป็นของเขา รถจักรยานสามล้อคันหนึ่งพาตำรวจปลอมไปตามถนนมหาชัยทิ้งความโกลาหลโอลหม่านภายในเรือนจำไว้เบื้องหลังอย่างไรก็ตามเสือใบยอมรับสารภาพว่าเขาได้รับความตื่นเต้นมากที่สุดในชีวิตของเขาและเดชะบุญคุณพระช่วยกระสุนของตำรวจมีเพียงนัดเดียวที่ถากไหล่เขาไปทำให้เกิดบาดแผลเพียงเล็กน้อย ฝนยังคงตกพรำๆอยู่เช่นนั้นโชคช่วยเสือใบหลบหนีมาได้อย่างปลอดภัยชะตาของร้อยตำรวจเอกประทีปเสือแห่งกองปราบพิเศษอยู่ในอุ้งหัตถ์มฤตยูแล้วเสือใบตั้งปณิธานไว้เขาจะต้องตามพิฆาตนายตำรวจหนุ่มผู้นี้ให้ได้ในฐานที่ไม่มีศีลมีสัตย์